สวัสดีค่ะพี่ลดาค่ะ สวัสดีค่ะน้องลลินค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ฮาร์เบอร์แลนด์
ไม่ใช่ สวนสนุก
สนุกค่ะ
โรบินสันสมุทรปราการนะ โอเค
เดี๋ยวเราจะไปเล่นสไลเดอร์กันค่ะ
โอเค ไปเลยตามน้องไปเลย น้อง ดูพี่ดากอดอก มือกอดอก โอ้โหสุดยอด เอา ลิน ดูพี่ดาอยู่ตรงโน้นนะ พี่ดาอยู่นู่น มานี่แม่พาขึ้นไป ไปเราตามน้องลลินไปโอ้ยวุ่นวายมากตื่นตาตื่นใจ
วุ่นวายมากค่ะเด็กคนนี้แม่
ใครคะ
เด็กคนนี้วุ่นวายมาก
ไหนใครวุ่นวาย
เนี่ยเด็กคนนี้วุ่นวาย
พี่ดาเขาขึ้นทางนู้นเราต้องไปขึ้นทางนู้นโอ้ย มีอุปสรรคด้วยเราต้องไต่นิดนึงโอเค เตะด้วย
จ๊ะเอ๋
โอเคไป แล้วก็วิ่ง แล้วก็ขึ้นข้างบนนะคะ
แม่เมื่อกี้
โอ้
หนูเดี๋ยวหนูจะพาไปตรงที่หนูอยู่
โอเคไป โอ้
ไป
วุ่นวายวุ่นวายไปตามเขาไปเลยเขาจะนำทางเราไป เขาจะนำทางเราไปข้างบน เขาจะนำทางเราไปข้างบน โอเคนี่เหมือนเขาวงกตเลยใช่ไหม
น้องเราพี่ดาว
เหมือนเขาวงกตเลยใช่ไหม ไป โอ้ มีอุปสรรคต่างๆด้วย โอ้โห ไปเลย แล้วก็ข้ามไปข้ามไป โอ้ อ้าวน้องโอ้ยมีอุโมงค์ด้วย น้องจะลอดอุโมงค์ ลอดอุโมงค์ไปไหนตามเขาไป
แม่ตามมาได้มันไม่หัก
ตามเขาไป
มันแข็งแรง
มันสำหรับผู้ใหญ่ได้ไหมเนี่ยลูก
กลับแล้วแม่ เอากล้องมาก่อนนะ อ่ะ
โอเค ระวังน้อง ไป โอ้เพื่อนเยอะมากโอเคไปเล่นไปเดี๋ยวแม่รออยู่ข้างล่าง พี่ดาเขาอยากเล่นสไลเดอร์ต่อไปเดี๋ยวแม่รออยู่ข้างล่างไป ไปแล้วพี่ดาเขาขึ้นไปแล้ว โอ้แม่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน เดี๋ยวเขาจะลงมานะ โอ้โหสุดยอดไม่กลัวเหรอพี่ดา พี่ดาเขาจะขึ้นบันไดลิง ลินถอยออกพี่เขาจะลง เดี๋ยว นี่พี่ดาเขาจะลงสไลเดอร์นะ
คนไหนสนใจอยากจะร่วมกิจกรรมกับพี่มาทางนี้
วู้ โอ้
สไลเดอร์ใหญ่มาก
เดี๋ยวขี่ม้าหมุน น้องลลินเขาจะขี่ม้าหมุนพี่ดา ม้าหมุน โอ้ น้องขึ้นได้ไหม แล้วเขาก็จะหมุนอย่างนี้
โอเคนะ
ขึ้นไปเล่นอีกรอบหนึ่งนะคะ อันสีเหลืองอันใหญ่ๆ ตอนนี้ก็ขึ้นบันไดก่อน ถึงแล้วจ้าไป ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ นี่ ไม่ต้องกลัว 1 2 3
อีกรอบนึงค่ะ
โอเคค่ะ สนุกวะ ทุกคนคือแบบว่า ใจมันตึกๆเลยนะคะเวลาลงอ่ะแต่แม่บอกว่าให้อีกรอบหนึ่งก็ไป ไปดูคุณมา ไป นู่นคุณแม่ไปเราจะลงไปเลย1 2 3สนุกมาก ไปทุกคน จะไปลง อันเล็ก แม่เดี๋ยวหนูไปลงอันเล็กนะ ไปทุกคน อึ๊บ ชึบ เอาสีขาว เอาสีเหลืองดีกว่า อ่ะน้องมาอยู่ข้างๆพี่ดา อันนั้นใช่ไหม1 2 3
โอ้สนุกน้องลลินเราจะมาแอบน้องลลินกันน้องลลินจะไม่เห็น
สนุกนะ แต่น้องก็เห็นแต่น้องก็เห็น
อ๋อโอ้เยอะมาก เห็นหน้าไหม ไม่เห็นแล้ว
น้องไตเติ้ลน้องบอสคะหมดรอบหมดเวลาแล้วค่ะ
โดนหน้า
น้องไตเติ้ลน้องบอส
ทำไมมันไม่โดนหน้าสักทีเนี่ย
รอบหมดเวลาแล้ว
อ้าวพี่ดาหายแล้วอุ้ย พี่ดาหาย พี่ดาไปไหนมือใคร เราไปขึ้นเรือกับน้องดีกว่า ไป ขึ้นเรือกับน้องลลิน นี่ดูกัปตันเรือ เราจะหากัปตันเรือกัปตันเรือจะไปไหนจ๊ะ
เราไม่ลงแน่นะ
ไปล่องแม่น้ำอะไรคะ ไปล่องแม่น้ำอะไร โอ้เรือกำลังจะไปแล้ว กัปตันเรือไปแล้วกัปตันเรือ
ลูกกับตันนอนรอ
โอเค โอ้โห บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาสนุกสนานกันใหญ่อยู่บนเรือแล้วนะคะ
กัปตันขี่รถเร็วๆ
ตอนนี้กัปตันกำลังจะบังคับเรือ
สละเรือกัปตันสละเรือ
ฮะ
กัปตันสละเรือ
มันต้องถักสลักด้วยเหรอ
เพราะตอนนี้มีเต่ากำลังขึ้นเกาะมา
โอ้ตอนนี้เมาเรือมาก กัปตันขับอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้แม่เมามาก เมามากเมาเรือมากๆเลยกัปตันขับอะไรเนี่ย
แม่ ที่กัปตันต้องขี่เรือเพราะว่ามีเต่าตามมาเต่าตัวยักษ์แล้วก็
ได้มีเต่ายักษ์ด้วยนู่นนู่นน้องๆดูเต่ายักษ์กับปลาดาวยักษ์ มันจะกัดเรา
กัปตันเร็วๆกัปตัน
กัปตันเร็วๆหน่อยกัปตัน โหกัปตัน
ล็อกประตูมีชีวิต ปลาฉลามอยู่ในน้ำเราจะทำยังไงดีแม่
เราต้องไปไหนคะ
ปิดประตูก่อนชึบ
เฮ้ยโอ้ ปิดให้หมดเลยปิดให้หมดเลย
ปิดข้างหลังไม่ได้
โอเค แล้วมันจะทำยังไงต่อเนี่ย
แล้วก็ต้องขี่ไปอีกเกาะนึงคือเกาะหัวหิน
ก็หัวหิน <laughs> หัวหินมันอยู่ทางไหนอ้าวเขาลงไปแล้ว กัปตันเรือลงไปแล้ว
ลูกเรือเลยต้องมาขี่แทน มาแล้วกัปตันเรือมาแล้ว
อ้าว กัปตันเรือมาแล้ว วิ่งหนีเต่ายักษ์วิ่งหนีเต่ายักษ์
กัปตันนั่งลงเราไปว่ายน้ำแล้ว
ไปว่ายน้ำต่อค่ะนี่ดูพี่ดาเขากำลังกระโดด <laughs> กระโดดสูงมาก ใช้กำลังเยอะมาก โอ้ พอแล้ว โอเคป้าไปเล่นอย่างอื่นต่อค่ะ
ไลเดอร์
เล่นอะไร
เล่นสไลเดอร์กันนะคะ
สไลเดอร์ที่ไหน
โอ้ย มันเหนื่อยนะ ถึงแล้วค่ะ พร้อมไหมทุกคน สู้ไป ขอโทษ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ จบการรีวิวสวนสนุกนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย